สวัสดีค่ะ คุณครูชื่อคุณครูจิรันธนินบุญธรรม หรือครูแอปนะคะ เด็กๆคะ เราเป็นคนไทย ภาษาไทยจึงเป็นภาษาประจำชาติที่เราเอาไว้ใช้ในการสื่อสารมานานแล้วค่ะ เด็กๆคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดกี่ตัวคะ ช่วยครูแอปคิดหน่อยค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวค่ะ การอ่านออกเสียงพยัญชนะไทยที่ถูกต้องจะต้องอ่านออกเสียงอย่างไร เดี๋ยวเด็กๆมาฝึกอ่านไปพร้อมๆกับครูแอปนะคะ
กไก่อ่านออกเสียงว่ากอ ขอไข่อ่านออกเสียงว่าขอ ขอขวดอ่านออกเสียงว่าขอ คอควายอ่านออกเสียงว่าคอ คอคนอ่านออกเสียงว่าคอ คอระฆังอ่านออกเสียงว่าคอ งองูอ่านออกเสียงว่างอ จอจานอ่านออกเสียงว่าจอ ฉอฉิ่งอ่านออกเสียงว่าฉอ ชอช้างอ่านออกเสียงว่าชอ ซอโซ่อ่านออกเสียงว่าซอ ชอเชออ่านออกเสียงว่าชอ ยอหญิงอ่านออกเสียงว่ายอ ดอชฎาอ่านออกเสียงว่าดอ ตอประตักอ่านออกเสียงว่าตอ ฐอฐานอ่านออกเสียงว่าถอ ทอมณโฑอ่านออกเสียงว่าทอ ทอผู้เฒ่าอ่านออกเสียงว่าทอ นอเณรอ่านออกเสียงว่านอ ดอเด็กอ่านออกเสียงว่าดอ ตอเต่าอ่านออกเสียงว่าตอ ถอถุงอ่านออกเสียงว่าถอ ทอทหารอ่านออกเสียงว่าทอ ธอธงอ่านออกเสียงว่าทอ นอหนูอ่านออกเสียงว่านอ บอใบไม้อ่านออกเสียงว่าบอ ปอปลาอ่านออกเสียงว่าปอ ผอผึ้งอ่านออกเสียงว่าผอ ฝอฝาอ่านออกเสียงว่าฝอ พอพานอ่านออกเสียงว่าพอ ฟอฟันอ่านออกเสียงว่าฟอ พอสำเภาอ่านออกเสียงว่าพอ มอม้าอ่านออกเสียงว่ามอ ยอยักษ์อ่านออกเสียงว่ายอ รอเรืออ่านออกเสียงว่ารอ ลอลิงอ่านออกเสียงว่าลอ วอแหวนอ่านออกเสียงว่าวอ สอศาลาอ่านออกเสียงว่าสอ สอฤๅษีอ่านออกเสียงว่าสอ สอเสืออ่านออกเสียงว่าสอ หอหีบอ่านออกเสียงว่าหอ ลอจุฬาอ่านออกเสียงว่าลอ ออ่างอ่านออกเสียงว่าอ ฮอนกฮูกอ่านออกเสียงว่าฮอ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฝึกอ่านพยัญชนะไทยไปแล้ว เด็กๆทำได้ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านและหมั่นทบทวนเป็นประจำนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูแอปก็ฝากเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย